เฮ้ย
行くぜ。
ว้าว
呼吸。死の型。
ว้าว
愛憎渦巻く夜の街。
เฮ้ยอูซุยอูซุยมาแวว สวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีชาวคอการ์ตูนทุกท่านนะครับวันนี้ผมฟิลนายคอเป็นหนังนะฮะก็จะมาพูดคุยเกี่ยวกับ Kimetsu no yaiba ดาบพิฆาตอสูร ซีซั่น 2 ครับผมอ่า มาแล้วแน่นอนนะครับหลังจากเมื่อคืนนี้นะครับทางโชเนนจัมป์ปล่อยคลิปพิเศษนะฮะหรือว่าคลิป พี วี โปรโมทคลิปสั้นตัวอย่างของดาบพิฆาตอสูรซีซั่น 2 มาให้เราดูแบบเรียกน้ำย่อยกันไปแล้วนะครับเป็นยังไงกันบ้างนะครับเพื่อนๆรู้สึกยังไงกันบ้างกับการมาของซีซั่น 2 นี้นะอ่าทาง Ufotable เนี่ยก็ปล่อยให้เรารอคอยกันอย่างยาวนานเหมือนกันนะว่าซีซั่น 2 จะมาเมื่อไหร่นะครับมีข่าวลงข่าวลือด้วยว่าจะไม่ทำแล้วอะไรอย่างนู้นอย่างนั้นนะ เออหลังจาก The Movie รถไฟสู่นิรันดร์ออกมาเนี่ยแต่ปรากฏว่าได้เห็นคลิปนี้ก็ชื่นใจว่ามาแน่นอนแล้วนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยจะมาเดือนไหนอะไรยังไงก็ต้องรอติดตามข่าวนะเพราะว่าในคลิปก็ยังไม่ได้บอกเหมือนกันว่ามาเดือนไหนนะครับยังไงก็อดใจรอกันสักนิดครับปฏิเสธไม่ได้นะว่าดาบพิฆาตอสูรในบ้านเราเนี่ยน่าจะเป็นการ์ตูนที่มาแรงแล้วก็ขึ้นอันดับหนึ่งไปแล้วนะสำหรับในเวลานี้อาจจะไม่ใช่การ์ตูนในดวงใจของใครหลายๆคนแต่ในเรื่องของกระแสนะที่แบบว่ามีการพูดถึงแล้วก็ความยอดนิยมเนี่ยผมว่าแซงวันพีซไปแล้วตอนนี้แบบต้องยกให้เขาจริงๆอ่ะแต่ถ้าทางญี่ปุ่นเนี่ยรู้สึกว่าจบไปแล้วตอนนี้ก็จะมีกระแสของเรื่องอะไรอ่ะมหาเวทผนึกมารเรื่องนั้นก็แรงนะถ้าเป็นมังงะนะทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยไอตัวอย่างโปรโมทีวีอนิเมะซีซั่นสองเนี่ยที่ทางโชเนนจัมป์นิวส์ปล่อยออกมาเมื่อคืนเนี่ยมีความน่าสนใจยังไงเดี๋ยวผมจะมาคุยกันนะแล้วก็ถามความคิดเห็นเพื่อนๆจากคอมเมนต์แล้วกันนะฮะเมื่อวานผมก็พิมพ์ไว้นะถามเพื่อนๆไป เอาจากที่ได้ดูนะครับสำหรับผมแล้วเนี่ยก็ค่อนข้างรู้สึกว่าโอ้โหเหมือนแบบสมการรอคอยนะจากที่ได้ดูตัวอย่างสั้นๆเนี่ยในภาคนี้นะครับจะเดินเรื่องต่อจาก The Movie รถไฟสู่นิรันดร์ทันทีนะการเดินทางของพระเอกก็เดินทางกันต่อกับกลุ่มของพวกเขานะครับก็ไปในย่านเรืองรมไปทำภารกิจตามคำสั่งนะ เปิดมาปุ๊บเลยเนี่ยที่รู้สึกแบบประทับใจเลยก็คือในเรื่องของงานภาพครับตรงนี้ก็มีหวั่นๆหลังจากดูศึกรถไฟสู่นิรันดร์เหมือนกันนะครับว่าภาพเนี่ยจะออกมาได้ดีเท่ากับ The Movie ที่ทำมาตรฐานแบบขนาดนั้นไหมโอ้พอดูแล้วรู้สึกว่าหายห่วงนะรู้สึกว่าเขาจะเน้นเหมือนกันนะครับเน้นแบบว่าไม่ได้แบบทำให้รู้สึกว่าอารมณ์มันต่างกันมากนะเนี่ยฉากแรกเนี่ยเป็นการแบบเขาโชว์เลยว่ามิติในภาพอะ ที่ทาง Ufotable ทำมาได้ดีอยู่แล้วเนี่ยก็ยังคงดีเหมือนเดิมนะครับในซีซั่นสองเนี่ยไม่ต้องเป็นห่วงว่าเฮ้ยมาตรฐานมันจะตกจาก The Movie เยอะโอ้โห ในลักษณะความเงาความงามเนี่ยสวยจริงอะมันให้อารมณ์ภาพเหมือนคล้ายๆสามมิติอะจะเรียกได้ว่าเป็น สองมิติกึ่งสามมิติได้ไหมเพราะว่าภาพมันเป็นลักษณะนี้นะครับในเรื่องของสภาพแวดล้อมอะไรเงี้ยโอ้ยทำดีเหมือนเดิมเว้ยในคลิปนี้ผมจะไม่ขอพูดเนื้อหา spoil ละกันนะผมไม่ได้อ่านมังงะไปจนถึงแบบเกือบเล่มสุดท้ายเลยเหมือนกันก็พูดกันแบบคร่าวๆนะครับเดี๋ยวคนดูแต่อนิเมะจะโดน spoil เอานะครับเนี่ยดูจากภาพเพิ่มเนี่ยพวกตัวละครแล้วก็วิวพวกเมืองพวกอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหแม่ง มันเป็นอนิเมะการ์ตูนญี่ปุ่นที่แม่งสุดจริงๆนะฮะก็เป็นเรื่องราวที่เป็นภารกิจที่ลึกลับแล้วก็เข้มข้นนะเท่าที่จำไม่ผิดนะผมก็เคยอ่านไปก็อ่านหลายเดือนแล้วเหมือนกัน แต่รู้สึกว่าจะเป็นภาคที่แบบโอ้โหบู๊กันมันมากครับบอกแค่นี้ว่า เดือดกว่าศึกรถไฟแห่งนิรันดร์แล้วกันนะตัวร้ายนี่ก็แบบเก่งมากแล้วที่แบบว่ารู้สึกว่าโอ้ขนลุกไม่น้อยกับการดู พี วี นี้ก็น่าจะเป็นการได้เห็นเสาหลักนี่แหละครับที่จะมาปรากฏตัวคนใหม่ต่อจากเรนโงคุอ่า เขาคนนั้นก็คืออุซุยเทนเงนนะฮะเสาหลักเสียงครับผมซึ่งมีลักษณะท่าทางพิลึกพิลึกนะจากภาพนี้นะเป็นไงครับดูแล้วอาจจะไม่เท่เหมือนเรนโงคุแต่นะผมโอ้โหพูดแล้วขนลุกเหมือนกันโอ้โหเขาแม่งพอดูไปจริงๆก็เท่ไม่แพ้กันนะฮะเสาหลักแต่ละคนนี่แม่งสุดทั้งนั้นนะตรงนี้ยังไงก็แล้วแต่ก็รอติดตามแล้วกันครับสำหรับย่านเริงรมย์มันแน่นอนผมรับประกันนะฮะทีนี้เพื่อนๆรู้สึกกันยังไงบ้างหลังจากได้ดูตัวอย่าง พี วี นี้ซีซั่น 2 จะมาเนี่ยเออลองมาอ่านคอมเมนต์แล้วกันนะฮะก็มีคนคอมเมนต์กันเข้ามาเจ็ดสิบสี่คนนะครับก็อ่านสักประมาณสิบคนแล้วกันนะ เอาที่แบบว่าเป็นความยอดนิยมนะครับเอ่อ top comment ว่ากันเถอะคุณ Perfect Time นะฮะแสดงความคิดเห็นเข้ามาบอกว่าอีเวนต์นี้เป็นอีกหนึ่งอีเวนต์ที่โคตรมันเลยครับรอดูเวอร์ชั่นอนิเมะโอ้โหมันจริงครับเท่าที่จำได้นี่มันจริงมันจริงอันเนี้ยคุณกิติศักดิ์ครับบอกเข้ามาว่าเห็นมีข่าวว่าอาจจะปรับเปลี่ยนเนื้อเรื่องและเพิ่มตอน original ด้วยต้องรอดูแล้วว่าจะเปลี่ยนมากน้อยแค่ไหนแต่ที่แน่ๆคือภาพสวยมากอยากดูไม่ไหวแล้วเออเหรออ๋อจะมีปรับเปลี่ยนเนื้อเรื่องไม่ให้เหมือนในมังงะมากแบบชนิดที่แบบว่าพล็อตหลักๆเนี่ยอาจจะไม่ต่างอะไรมากแต่อาจจะมีบทที่แบบว่าเสริมเข้ามาใช่ไหมอันนี้เป็นเรื่องปกติสำหรับ Kimetsu no yaiba ซีซั่นหนึ่งนี่ก็มีเพิ่มบทนะมีเพิ่มแบบเล็กๆน้อยๆแต่ก็คงไม่ฉีกอะไรมากเกินไปนะถ้าฉีกแม่งเดี๋ยวโดนแฟนมังงะเขกกะโหลกอีก <laughs> แต่ก็ดีนะถ้ามีบทที่เปลี่ยนบ้างก็ดีเหมือนกันจะทำให้เรารู้สึกว่าเอ้ยจับทางได้ไม่ถูกเหมือนกันนะบางทีนะถ้ามันเดินเรื่องเหมือนมังงะแบบเป๊ะเป๊ะเป๊ะทุกฉากเนี่ยมันก็จะแบบจืดๆนิดนึงนะแม้ว่าจะเป็นภาพขยับได้ก็ตามนะคุณมิสเตอร์สายโหด เอ็กซ์ ทู บอกว่าเพลงและซาวด์แท็กที่ผมดูใช้ได้ครับภาคสองให้สิบเต็มสิบมีเพลงออกมาให้ฟังแล้วเหรอ จริงป่ะ ไหนลองส่งมาให้ผมดูหน่อยฮะถ้ามาแล้วไงก็ส่ง inbox มาทางเพจคอเป็นหนังหน่อยแล้วกันนะอยากฟังอยากฟังใช่เหรอหมายถึงภาคแรกหรือเปล่าคุณโอกาสให้ผมได้ไหมบอกว่าภาพสวยสัตว์นึกว่าทำ The Movie แต่ทำเป็นซีรีส์ทีวีเฉยอย่างดีเอออันนี้เห็นด้วยนะผมก็รู้สึกว่าตะลึงเหมือนกันนะกับงานภาพที่เอามาโปรโมทนะครับเพราะว่าในซีซั่นแรกเนี่ยกับ The Movie รถศึกรถไฟสู่นิรันดร์เนี่ยศึกรถไฟสู่นิรันดร์เนี่ยค่อนข้างยกระดับแล้วก็ความสวยงามขึ้นมานะด้วยงบสร้างด้วยเวลาที่มีในการทำเยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าพอซีซั่นสองมาเนี่ยเขาจะยัง โอ้โหแบบภาพมันจะสวยเหมือนใน The Movie ไหมเท่าที่เห็นตอนนี้ใช่นะสวยเหมือนเดิมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราต้องรอดูซีซั่นเต็มๆนะว่ามีงานเผาหรือว่าอะไรหรือเปล่านะอาจมันอาจจะไม่ได้สวยเนียบทั้งหมดอ่ะต้องรอดูครับคุณชนันดาบอกว่าคำเดียวท่านอุซุยหล่อมากค่ะ <laughs> อุซุยเนี่ยเป็น เสาหลักที่เท่นะเท่ไม่พอนะเจ้าชู้เมียเยอะซะอีกนะฮะ <laughs> เฮ้ยอันนี้ผม spoil หรือเปล่าไม่รู้เอออย่าหลุดปากขอโทษทีนะคุณภูหลวงไททันบอกว่ารู้สึกได้เห็นฝันดีกลับมาอีกครั้งรู้สึกอีปีอีปีนิดนึงแต่ก็เปียกไปด้วยความมึนงงเปิดประตูด้วยความรู้สึกที่ไม่รู้สึกเฉยๆแต่ก็ดีมากเม้นแรก <laughs> อ่านแล้วไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกันนะฮะอาจจะบอกว่ารู้สึกดีแหละหลังจากที่ได้เห็นตัวอย่างนี้ใช่ไหมคุณแบงค์ครับบอกว่าผมชอบเพลงประกอบครับมาอีกคนละผมตกข่าวซะมั้งมาแล้วเหรอเพลงประกอบหมอเหรอเนี่ยก็มีคุณควายสตวงนะครับบอกว่าอยากดูแล้วคุณ After Earth บอกอ่านมังงะมาแล้วแต่ก็จะดูภาพสวยๆของภาพนี้คุณ ดี หนึ่ง หนึ่ง ซี เอช บอกงานภาพดีอยู่แล้วเราดูซาวแท็กจะแหลมไหมนี่คนนี้ยังไม่ได้ฟังเหมือนผมต้องรอต้องรอคุณเกรียงไกรบอกว่าอยากให้ทำเป็นแบบ The Movie มากกว่าไม่อยากรอเป็นตอนๆอ่าเรื่องราวในย่านเดิงดม รู้สึกว่ามันจะยาวมากนะมันทำเป็น The Movie ไม่น่าจะพอนะสองชั่วโมงอ่ะมันก็เลยนี่แหละต้องเป็นซีรีส์อนิเมะนะครับคุณเกรียงไกร ในศึกรถไฟสู่นิรันดร์เนี่ยมันยังพอหั่นมาเป็น The Movie ได้ไงอันนี้รู้สึกว่าเนื้อเรื่องเนื้อหาเนี่ยมันเยอะกว่าแล้วก็ศัตรูก็เยอะด้วยนะคุณมิ้นท์นะฮะบอกว่าแง่อยากดูแล้วรีบมาได้ไหมนะนี่ก็ต้องติดตามกันต่อไปว่ามาวันไหนคุณชาร์ปบิ๊กแม็กผมอยากเห็นความสามารถของเสาหลักปราณเสียงแล้วครับแต่ผมอยากเห็นการตายหน้าอนาถของอสูรข้างขึ้นอย่างอาคาสะ ถ้าใครเคยอ่านเนี่ยก็จะได้รู้ไปแล้วนะว่าอุซุยมันเก่งขนาดไหนนะแต่ถ้าเห็นเป็นภาพเนี่ยเออไอเรื่องของเอฟฟงเอฟเฟกเนี่ยตรงนี้น่าตื่นเต้นมากครับว่าจะออกมาแบบไหนคุณแอมเนยบอกว่าถึงแม้จะดูมังงะ spoil แล้วแต่อยากดูภาพเคลื่อนไหวมากกว่าจะอลังขนาดไหนรู้เนื้อหาแล้วอ่านั่นแหละครับเป็นสิ่งที่แฟนๆอนิเมะเรื่องนี้อยากจะดูภาพขยับนี่แหละเพราะว่าสตูดิโอ Ufotable แม่งสุดจริงนะฮะอันนี้ยกนิ้วเลยว่าอันนี้เห็นด้วยเลยว่าอยากดูภาพมากๆถ้าเอาในเรื่องอ่านนะผมยังรู้สึกเฉยๆนะการ์ตูนเรื่องนี้นะเพราะว่าลายเส้นของการต่อสู้ในการ์ตูนเรื่องนี้มันยังแบบ จินตนาการไม่ได้นะว่ามันสู้กันมันขนาดไหนอะคนวาดเนี่ยยังไม่ถึงระดับ วาดออกมาแล้วให้รู้สึกขนาดนั้นได้แต่ในเรื่องของอนิเมะนี่แม่งโอ้โหทำดีขึ้นจริงๆคุณณัฐพงศ์บอกว่ามาว่ามาว่าตอนแรกก็นึกว่าซีซั่นสองจะเป็นภาครถไฟสู่นิรันดร์อีกเหมือนการ์ตูนอื่นๆเหรอก็เป็น The Movie ไปแล้วนะฮะคุณจารุกิจบอกถึงจะดูจบแล้วแต่ดูจาก teaser ดูอนิเมะน่าจะโคตรมันอันนี้น่าจะอ่าน มังงะแบบว่านำหน้าไปไปแล้วใช่ไหมของบ้านเราตีพิมพ์ยังไม่จบน่าจะอ่านเถื่อนหรือเปล่า <laughs> คุณดักซันสตูดิโอบอกรีวิวเบื้องต้นสิครับรอดูอยู่นี่เลยครับคลิปนี้เลยนะไม่รู้ว่าใช่รีวิวหรือเปล่านะอาจจะเป็นคลิปคุยมากกว่านะคุณปรีชาบอกอยากดูมากๆเลยรอไม่ไหวแล้วคุณออนิวบอกรีบมาเถอะดูภาคแรกวนไปวนมาได้สี่ห้ารอบแล้วนะฮะแฟนพันธุ์แท้จริงๆคุณธีรศักดิ์บอกว่าขอถามผู้รู้หน่อยครับเริ่มฉายเดือนไหนอันนี้ยังไม่มีบอกนะครับในตัวอย่างเนี่ยถ้าให้ผมเดาผมว่าแม่งปลายปีว่ะอืม เพราะว่าถ้ามันต้นปีมันน่าจะบอกวันแล้วอ่ะคุณเป็ดพะโล้บอกว่ารอดูหน้าหล่อๆของนินจาคาสโนวานั่นไงอูซุยนะคาสโนวานะฮะคุณวันพีซบอกเป็นซีรีส์ซะงั้นนึกว่าเป็น the movie ถ้าเป็น the movie เนี่ยก็อย่างที่บอกไปทำไม่พอนะฮะคุณ เจ อาร์ ดี ที เอส พี บอกเป็นอีกภาคที่ได้เห็นการเติบโตของเหล่าแก๊งสามชาอืมอันนี้อันนี้ใช่นะครับการ์ตูนเรื่องนี้เราจะได้ติดตามการเจริญเติบโตของพวกนี้แหละสามคนนี่แหละนะโอเคครับคอมเมนต์ก็ประมาณนี้นะยังมีคนคอมเมนต์กันเข้ามาไม่เยอะเท่าไหร่นะผมโพสต์ไปเมื่อคืนประมาณสิบเก้าชั่วโมงที่แล้วนะครับก็ค่อนข้างหลายๆคนเนี่ยก็เข้ามาคุยแล้วก็ไม่ได้สปอยอะไรมากมายนะเป็นมารยาทดีมากนะหลายๆคนที่ไม่ได้อ่านยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปจะยาวไปนะครับก็ยังไงก็แล้วแต่เดี๋ยวมาแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูแล้วก็รอรีวิวแล้วกันนะสำหรับดาบพิฆาตอสูรถ้าทำเป็นรีวิวตอนๆเลยเนี่ยน่าสนใจไม่น้อยนะผมคงจะทำแบบนั้นนะเพราะมันฮิตจริงนะสนุกเอามาคุยกันเนาะอ่าเดี๋ยวค่อยคุยอีกทีแล้วกันว่าจะมาไลฟ์สดหรือว่าเป็นคลิปนะครับก็วันนี้นะครับก็ขอตัวไปก่อนนะครับชอบคลิปอย่าลืมกดติดตาม subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเหงาเมื่อไหร่ก็เข้ามาคุยกับผมได้ในช่องนี้นะครับแล้วก็ขอบคุณผู้สนับสนุนที่ donate มาเป็นกำลังใจคลิปนี้นะครับมีคุณนิติภูมิวิทยาประภาพรสิบบาทครับผมคุณรัชพลสุดหวานสี่สิบบาทครับผมขอบคุณทั้งคู่ด้วยนะฮะที่สนับสนุนเข้ามานะครับขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย